กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับเมื่อนี้พ่อไสวพารวยกะเดินทางอ่ายังอยู่ที่บ้านแม่ตาวนะครับเนาะกำลังว่าสิรอกันสิไปหางูตามหางูย่ำคืนครับ เอฟ ซี ครับจักสิเห็นบ่เห็นเด้อครับ เอฟ ซี ก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของเฮานะครับเนาะอ่าค่ำละครับค่ำมืดนะครับ เอฟ ซี ครับ อ้าวบัดนี้ก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับเนาะอ่าเฮาสิไป หาโลกเมืองครับหาหายังเว้นบ่พอนะครับเนาะหายังคืนสิพอบ่เฮาสิมีโชคมีลาภนำกันบ่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็เป็นอ่า การมืดแล้วเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อไสวพารวยนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ครับ เอฟ ซี ครับผม บัดนี้ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อคันเฮาเห็นก็เป็นโชคของเฮาเนาะครับเนาะถ้าบ่เห็นก็ถือว่า ไปแบบ ตามหา จักสิเจอบ่เจอครับเพราะว่ามื้อเช้านี่เพิ่นก็โทรโทรบอกว่าเห็นโตใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าโตใหญ่เป็นของเป็นเมียงูเพิ่นมาหาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี อ่านานุชเพิ่นก็ เห็นว่าล่มทั้งยืนเลยครับโตใหญ่หลายเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ไป เอาเสียงอีหยังครับดังขึ้นมากครับไปไปไปครับแลนแลนครับ เอฟ ซี ครับแลน โอ้ยแลนจนหอบ
โอ้ย กำลังสิทวงขาว่าเด็กขวมขาหนูเลยแม่ว้าย
เออ โอ้ยผู้
เอาเลยวะ
ผู้ยางหามันขึ้นคือบ่เห็นเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่
สองตัวเด้
นี่นี่นี่
อ สองตัวเด้อพ่อไว้
นี่นี่
เฮ้ย สองตัวโอ้นั่นนั่นแม่นอีดิ
ตัวน้อยก็ตัวใหญ่
โอ้นั่นเห็นแล้ว
ตัวนี้สังแขนหนูนี่ละ
เอาเอาไฟมาไฟมาเห็นแล้วนี่
เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด
เออ
นี่
มีอยู่บ่
เด้
งูหยัง
กระเป๋า
เดี๋ยวอย่าไปตีมันอย่าไปตีมัน
เออไม่ได้ตีจะตีมันเด้ออย่าตีมันนี่นะอย่าตีมันให้มันอยู่ธรรมชาติ
อย่าไปตีใส่ล่ะ
นี่
พุ่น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 
นี่ด่างครับ
สองตัวเด้อพ่อไว้
เดืออยู่ด่า
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
ห่วย
โอ้ย
ขนลุก
ตกเฉยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่องส่องไฟส่องไฟ
นี่
อีพ่อ
ดู
หัวมันครับ
เอาไฟมานี่
นั่นหัวมันครับ
โอ้ยมันสิลงสา
พ่อเอาไฟมา
เออ
เพิ่นสิส่อง
ส่องให้เห็นแน่นี่
หัวมันอยู่นี่
อืม ใส่หลังหัว
เดหัวมัน
งูหยังงู
หัวมัน
งูเตี้ยบ่
ตายเพราะหนูแล้วหนูสิ
นั่นหัวมัน
โอ้นี่นุ่งนิ่งนิ่ง
งูตัดเตี้ย
เปียกหนูไม่ได้เยอะอะไรอยู่นี่นี่
ตายอยู่นี่
ฮะ
นี่
นี่นี่
นี่
เฮ้ยล่ะ
นี่นี่
โอ้เนี่ยเนี่ยโอ้แม่นอีนี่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 
อีพ่อจังเอาไฟใส่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋ออันนี้งูเตี้ย
อันเอฟซีเห็นแล้วนะเห็นว่าขับเห็นงูโอ้แต่เตี้ยนี่
อีพ่ออีพ่อแง่
บ่แมนบ่แมนอันนี้งูเห่าตัวนี้
พ่อแง่
เอองูหยังหัวหัวหัว บ่กล้า
โอ้งูดังแหงูดังแหมันงูเห่างูดังแห
บ่แม่น
งูสองตัวเด้อ
ไม่มาครับ เอฟ ซี เจอแล้วของ
โอ้มีสองตัวมาเลยนี่
อืม
งูสองตัวว่าเจ้าคือมาเห็นว่าถามเจ้าเด้
โอ้ ไปเสร็จละ
ดิ พอต้องแง่งให้เพื่อมันตอด
อืมบ่ตอดดอก นั่นนั่น เอฟ ซี โอ้
งูสองตัว
เจอ เจอแล้วครับจังๆ เอฟ ซี ครับ โอ้
ตัวบ่นี่ตัวตัวใหญ่
อืม
ผมย่านมันลงสาพี่ละ
เออ อ่า เอฟ ซี ผมเด้อครับเด้อบาดนี้เห็นแล้วเห็นงูจังๆแล้วครับ เอฟ ซี แต่อันนี้บ่แม่นของแท้ครับลูกหลานครับ เอฟ ซี บ่แม่นของแท้ลูกหลาน
ไม่ยังนี่ก็ได้วะ สวยยังอยู่ในนี่เนาะ
อืม อืม
นี่พิธีมันนี่
เออ
ที่กระเป๋าแล้วว่ากันน่ะ
ลูกหลานมันได้ครับเด้อบ่แม่นบ่แม่นของแท้ครับบ่แม่นตัวแม่นะครับเนาะ อืม อืม
งูมันหลายใช่ไหม
อืมเอา ครับ เอฟ ซี ครับเบิ่งเอาครับ ของแท้เด้อครับ เอฟ ซี นี่ อันนี้ อันลูกลูกหลานครับลูกหลานบ่แม่นของแท้บ่แม่นแต่ตัวแม่ครับตัวแม่ใหญ่กว่านี้ อืม อ่าตัวแม่ใหญ่กว่านี้ครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ลูกหลานเพิ่นซื้อเด้อ โอ้ออกดำเลยครับ เอฟ ซี พุ่นน่ะ
งูมาวนเวียนอยู่แถวนี้
งูอีหยังครับนี่ งูอีหยังครับ เอฟ ซี ครับ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอฟ ซี บาทนี่ เจอแล้วนะนุชเสียงหลงเสียงไหลไปเลยครับ เอฟ ซี ครับ อืม อืม เสียงเหลืองเสียงไหลไปเลย เอฟ ซี ผู้เห็นเนาะครับเนาะ ผู้น่ะ อืม โอ้ผู้นะครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะ ใช่ละไม่ใช่ละ อืม
วนหน้าวนหลังเดี๋ยวก็ตัวใหญ่เดี๋ยวก็ตัวน้อยแต่วนอยู่แถวนี้
อืม
เป็นเนี่ยโอ้ยไม่ได้ยังสูง
ฮึ รอดเข้าไปพ้นได้หรอวะ
นี่ไปเลยเอานี้
โอ้รอดไปแล้วโอ้นี่นี่นี่ ยังพันรอดยังอยู่นี่อยู่
กระเป๋าอ่ะถ้าไม่ นั่นแล้วเขาไม่นั่งแล้วเปียกเลยกระเป๋าอ่ะทิ่มกระเป๋าเลย
นี่ครับ เอฟ ซี ครับ
โอ้ กินเนี้ยบ้านให้ได้แล้วบ้านเนี่ยเป็นตั้งแต่
อืม รอดเข้าไปได้พุ่นแล้ว อืม
มันเป็นจังซี่ก็มาก็บอกดีดีเปียงสิให้โชคให้ลาภตัวใดก็ให้มาลูกเปียง ที่มานั่นแล่นพวกเราพี่ได้มาอย่างตาละโตตาละ
ครับ เอฟ ซี ครับ มันถอยไปบอก หนวดถอยไปอยังมากวนหนวดเอ้ยกำลังสิพา เอฟ ซี เบิ่งงู
กูว่าเป็นอย่างนั้นจะไม่อยากพ่อเนาะ อืม
อืม
ไอ้ไม่ยังเลยกู
เอา เอฟ ซี อ้าวเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ของแท้ครับ เอฟ ซี บัตรเนาะครับเนาะหลังจากตามหา มาตั้งโดดแต่ว่าอันนี้บ่แม่น
ย่านอีหลีว่างูเหรอลูกย่านอีหลี
อ่าบ่แม่นอัน บ่บ่แม่น อ่าบ่แม่นเจ้านางนะครับ เอฟ ซี บ่แม่นเจ้านางสุธิดา
ไปนั่นน่ะว่าใจแค่เข้าไปปั๊บ
อันนี้คือสิเป็นลูกหลานเพิ่นเนาะครับเนาะ
ลูกก็ยืนอยู่นั่นเด้มันย่างมาก็ไม่เห็นน่ะให้ถามเนี่ยพอ
เพิ่นออกมาเป็นลูกหลานเพิ่น ลูกหลานเพิ่นออกมาเนาะครับเนาะ อืม แต่ยามเว้นนี่หาเบิดมือครับมื้อนี้ก็ได้ พอสบายหาอยู่เบิดมือครับ
นั่นน่ะลูกยืนคุยโทรศัพท์อยู่เจนนั่นน่ะ
เพิ่นก็มาเฮ็ดให้เห็นเนาะครับเนาะ
ย่างก็ย่างสวนไปหันน่ะลูกย่างมาไปไป
เพิ่นให้ลูกหลานมาก่อนครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวตัวเพิ่นก็สิตามมาทีหลังคือใดบุนี่ ก็ยังบ่ฮู้เนาะครับเนาะ
ย่างมานี่แล้วห่วยสวนอยู่เนี่ย
เออ
สั้นอยู่นี่
เอานะนุชเจอครับเต็มๆครับ เอฟ ซี ครับสองตัวว่าท่านครับแต่ว่าเห็นตัวเดียวครับ เอฟ ซี เพิ่นจะมานำกันคู่หนึ่งนะครับเนาะ
มื่อนี่เบิดมือเลยเนาะ
อืม อืม
นึกว่าเห็นอันนี้นึกว่า
เอาพูดนะครับที่ครับ
ตัวใหญ่นะบ่
อืม เบิ่งไปเลยพูดนะ
คันบ่มีตัวใหญ่นี่ตัวน้อยบ่เพ่นพ่าน
แม่นอีหลีเลยต้องต้องแม่นตัวใหญ่มานำ อืม อืม
อีเมอีเมเขาเป็นเขาเป็นน้ำเด้อนะแม่หนูก็ได้อย่างเลย
อืม
ทิ้งกระเป๋าว่าหนูเรียงเลยเนาะ
อืม อืม
โอ้ย นู่นนู่น อีเมนอนใส่วันนี้ เย็นใจใจเนาะอีเมย่านเนาะ
อืมครับเอฟ ซี ครับเอา
หาไปหลอกแล้ว
อันนี้
อีเมเอาไปยังอ่ะ
เราเห็น เราเห็นมาคู่หนึ่งครับ มานำกันคู่หนึ่งแต่ว่าหัง อ่า
โอ้ยมันเป็นแต่ย่านนี้เออผู้ใดว่าย่านกันนั่น
แต่ว่าหังไป แยกกันเนาะครับว่าเหลือตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ลูกหลานเพิ่นมา
กำลังบอกโทรศัพท์กับหมออยู่กันน่ะ
เอา ลูกหลานเพิ่นมาเนาะครับเนาะเอฟ
อะไรมาพะนะ
ซี ครับ เห็นแต่จะเลยครับ เอฟ ซี อ่ะมือนี้เนาะครับเนาะละพ่อไว้ก็มาจอดนี่ตั้งเบิดมือแต่ว่าบ่เห็นตัวใหญ่ครับ
รถเป็นอะไรรถ รถรถพะนะ
เอฟ ซี
อีเมอีเมลงไป
อันนี้ก็ถือว่าใหญ่เติบแล้วเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
หนึ่งบอกแค่นี้เลยมาชน
ถือว่าใหญ่เติบแล้วนี่ครับ เอฟ ซี ครับ
เนี่ยไปหาปูน่ะปูถูกแขนไหนปูว่าที่แม่ผู้ชม
อืม มุดเข้าไปทั้งนั้นแหละครับ เอฟ ซี อืมมุดเข้าไปหันแล้ว แต่ว่าหันก็ยังอยู่ ยังไปใส่บ่ได้เพราะว่าเพิ่นเอาด่างกันไว้บ่ให้ลงลงสระเนาะครับเนาะ อืม บ่ได้เอาลงสระครับอืม อันนี้ครับเพิ่นมาธรรมชาติของเพิ่นเด้อครับเด้อ บ่ได้เป็น
รถอะไรอ่ะ เว้ย
เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ พูดอยู่ข้างในนะครับเนาะ อืม เห็นบ่ ว่าสมัยก็บ่กล้าไปไกลคือกันละครับ เอฟ ซี เลยตาท้ายเอาเด้อครับเด้อ อ่าอันนี้ก็ใช่โอ้ย เอา
สองตัวนี่น่ะเนี่ย
ตกใจเบิด อืม
รู้ยังไงแล้วกัน
จักบ่ฮู้อยู่ อืมบ่ฮู้ว่าเป็นงูหยัง สงสัยสิเป็นงูเหลือมมันละ เออ ลูกหลานเพิ่นนะลูกหลานเพิ่นงูเหลือมลูกหลานเพิ่น อืม
ไอ้แม่คนนั้นย้อนกระเป๋าถิ่มได้ยังไหน
อืม
ไอ้เหี้ยเสียหูหูแล้ว
เบิ่งเอาครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้เห็นแล้วแต่ว่าเห็นว่าตัวใหญ่ครับอยู่ในเขตบ้านเพิ่นนี่สิมีมาตลอด นะครับมา เอฟ ซี ครับ
ไอ้คือไว้เสียวะ
อืม
จังหวะแล้ว
อืม อืมครับ เอฟ ซี ครับ
อันอีเมเตอร์นั่นอันโซ่ยอดเดียตายมันเซ็ต
อืม ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่
อีเมเตอร์อยากไป
เพิ่นก็อยู่แต่ของเพิ่นเนาะครับเนาะ
หนูจะกินเมื่อกี้น่ะแม่
ครับครับคุณนะครับ เอฟ ซี เหลื่อมครับมันบ่เป็นธรรมดานะครับเนาะตัวเหลื่อมครับ เอฟ ซี อันนี้ก็บ่เป็น เป็นลูกหลานเพิ่นนะครับเด้อบ่แม่น อ่าบ่แม่นอัน บ่แม่นอันนั่นครับ โอ้จนเมื่อยครับพอไหวแลนนะครับเนาะ แลนมากจนเมื่อย อืมครับ อ่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นซื้อดอกครับบ่แม่น อ่าบ่แม่นอันตัวเพิ่นก็ตัวเพิ่นใหญ่กว่านี้ครับ เอฟ ซี บ่กล้าเข้าใกล้ให้มันตัวเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับไปคุณละหัวเพิ่นคุณ ครับเด้อ อืม อืม ครับหัวเพิ่นไปพุ่นแล้ว เอาในกระสิปล่อยเพิ่นไปเนาะครับเนาะ อ่าส่วนเฮาเห็นงูนี่ อ่างูนี่ก็สิเป็นเจ็ดครับ เอฟ ซี ตัวหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ตีเป็นรถเจ็ดหนึ่งนาะครับเนาะ อืม ตีเป็นเจ็ดหนึ่ง อ่าเพิ่นไปของเพิ่นนะครับ เอฟ ซี ครับ
ตอนน้อยได้สู กูพูดตอนนี้ไม่ได้สูตอนไม่หน่อยกะฮักกะฮักมึงไงมากทุกวัน
อืม ปุ่นนะครับ เอฟ ซี บ่อยู่ใกล้เด้อพอไว้ดึงเข้ามาซื้อครับ เอฟ ซี ครับ ดึงภาพเข้ามาซื้อเนาะครับบ่กล้าไปใกล้
ไปเรื่องเสียง
ครับ
เสียงดี
ลัดทั้งไหนที่หนึ่งครับ เอฟ ซี อืม
เขาจะว่าอะไรขึ้นมานี่แล้วเป็นแฟนนี่แล้ว
อืม
มาได้เทียบไปก็ไม่เห็นเอา
นะ ปล่อยเพิ่นไปเนาะครับเนาะตามภาษาเพิ่น เอฟ ซี ครับ ไปแล้ว อืมครับ เอฟ ซี ครับยังอยู่ครับครับนี่ อืม อืม ไปเอา เอฟ ซี บัตรเนาะ อ่ะตีเป็นเลขได้ครับ เอฟ ซี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วเพราะว่าเพิ่นมาคู่กันครับแต่ว่าตัวคู่บ่เห็นนะครับเนาะ ตัวที่สองจักไปไส ตัวที่สองจักไปไสครับ เอฟ ซี หาอยู่บ่เห็น เห็นตัวเดียว